มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบรี่กับช่อง Playhard Smartwork หลังจากที่เราได้คิดบัญชี จัดการไอ้เจ้าฆาตกรที่ปาดคอเราไว้ เสร็จสิ้นไปแล้วหนึ่งคน ทีนี้ เราก็ต้องมาตามไล่เก็บ ไล่ฆ่าไปอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ขอเดินดูรอบๆบ้านก่อน วันนั้นไม่ได้ดู เอาละ ถือว่าเป็นเกมที่เล่นยากเหมือนกัน นึกว่าจะง่ายๆ ชิวๆ สบายๆ ไม่เลย อืมต้องคล่องแคล่ว และก็เลือกใช้ skill ที่ถูกต้อง สถานที่ถัดไป The Club อันนี้คือด่านก่อนหน้านั้น Squad เขตโรงงานบ่ายสามโมงครึ่ง สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที อ้อ ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแสดงว่า เราต้องตามเก็บจัดการภายในวันเดียว อื้อหือเอาจริงสิ วันเดียวในเวลาในเกมนะครับ ชีวิตจริงนี่หลายวัน ถ้าเราจะย้อนกลับไปเล่น โอเค คุณสูญเสียทุกอย่าง โบนัส skill skill ที่ไม่ได้ปลดล็อกถาวรหายหมด แต่ข้อมูลในกระดานไม่หาย อ๋อ ด่านแรกที่เราผ่านไป ก็เก็บรวบรวมได้มาเยอะอยู่เหมือนกัน ถัดไปก็จะเป็นข้างบน ชอน เริ่มกันเลยครับ ไปจัดการมันซะ ดับแค้นสังเวียน สถานที่แห่งนี้นะครับได้ข้อมูลมาว่า เป็นไนท์คลับที่มีชื่อเสียงอยู่ แล้วก็ดันเปิดเป็นเวทีมวยใต้ดิน ด้วย
Forget about it. If you're not on the list, you're not getting inside.
โอ้ลืมไปเถอะไอ้หนู แกไม่อยู่ใน list รายชื่อ แกก็ไม่มีสิทธิ์เข้า โอ้อ่อน หมัดเดียวจบ ทำเป็นขู่เรา โอเค ทางเข้า มีการ์ดหนึ่งคน โอ้ตัวเดียวสบาย รอบๆไม่มี โอเค ก็ต้องเข้าข้างหน้าเนี่ย
Private party. Come back off now!
ปาร์ตี้ส่วนตัว ถอยไป ถอยยังไงล่ะ ครับ
Can't keep up!
แกเข้าไม่ได้ โอ้โห อายุเท่านี้เข้าได้สิครับ เลยสิบแปดแล้ว โดน โดน ยังกดไม่เป็นเลยนะเนี่ย
Not so tough after all.
อืม โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย skill เอ็กซ์ พี มีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ปลดล็อกอะไรดีเอามาใช้ จริงๆสังเกตนะครับ จะมี permanent ก็คือคูณห้า ห้าคูณอย่างเงี้ยก็คือ ต้องปลดล็อกถาวรเนี่ยเราไปหา เอ็กซ์ พี เพิ่มมาอีก ห้าคูณห้าห้ายี่ห้าสองพันห้า แสดงว่าต้องเล่นตัวไหนแจ๋วๆ งั้นตอนนี้ผมไล่ ปลดไปก่อนนะครับ
Haven't you had enough?
เรียกว่าเป็นครั้งแรกในการเล่น อืม ลูกกระเดือก <laughs> พูดเยอะดีนะ ไป เสียงดนตรีก็มา
Yeah?
เช็คโนแดน
What do you want?
ต้องการอะไร
Sean, where can I find him?
ชอน จะหาเขาเจอได้ยังไง
Guys, we got a problem here.
เฮ้ย เพื่อน มีเรื่อง มีเรื่องเหรอ นี่ละ จัดไปก่อนเลย ขี้ฟ้องนัก สองหนึ่งก็มา หุ ย
Nerves get the better of you?
ยืนไม่ดี ทีหลังต้องยืนใหม่ละได้อยู่ โอเค จบไปหนึ่ง โอ้ เขาไวมากจริงๆ เอ็กซ์ พี ไม่พอ อายุขึ้น ห้าสิบเอ็ด แล้ว มา มันเท่าเราเลยจริงๆ เราก็ห้าสิบ นี่อยากซ่า อยากซ่ากับคนอายุห้าสิบ <laughs> อ้าว มีกระบอง ไม่หยิบ แถวนี้มีอะไรไหม ไม่มี โอเค The Club เหรอโอ้โห อื้อ ทั้งคนและหูเรา อื้อแน่ หยิบขวด โอ้โห ไอ้หนู กลับบ้านไปเถอะ จัดไป หนึ่ง สอง สาม มา โอ้โห เวลาแพรลิงต่อยดิมันไปเองเนี่ย สี เอ้า เพียบเลย ห้า หก แน่นอน <laughs> อย่าซ่ากันลุง
I pity you.
ลุงกำลังโดนถีบ เขาจะยำลุงแล้ว อือหือ อือหือ
<laughs>
อ่ะ เอ็กซ์ พี มีมาหน่อย ลองอะไรอีกบ้าง ห้าสิบแปด
You want some more?
อยากโดนอีกหรือไง แน่นอน มา ร่างกายต้องการปะทะ แรงปะทะมาเลย ไอ้นี่ใช่ไหมที่พูด อือหือ อือหือ โอ้ย นั่น มา สอง ไอ้นั่นถือขวดระวัง นั่นไง อือหือ ถือขวดนี้ไม่ได้ ต้องรีบ
Not so tough after all.
<laughs> โอ้โห อีหนู รองเท้าส้นสูงขาก็ยาว อือหือ โอ้โห บ๊อบ อือหือ ไว ไวเหรอ ไวไหน ไวกระรุ่น อือมัวแต่ชม บวกไปอีกแปด หกสิบหก มา เอาให้มันถึงร้อยเลยไหม หืม โอ้โห โอ้โห อืม ไม่หลบ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อ่า จะเจาะยางลุงเหรอ นั่นแหละ เอาคืน ขอท่าเดียวกันเลย <laughs> ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ <laughs> ไปไหนต่อ อะ มังกรหยก อ๋อ เอด อายุหกสิบหก ปลดล็อกอะไรไม่ได้เลย รับรางวัลอะไรไม่ได้ อืม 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 สกอร์ก็มีเท่านี้ มันต้องมีทางเข้า อ่า ประตูขวามือ
Need the access card.
โอเค ยังต้องการรหัสอยู่ Access ต่อ ฝั่งนี้บ้าง อื้อ เสียงเปิดประตู
The fuck is this mess?
มันอะไรกันแน่ มาสิครับ อืม อืม ปัง สอง โอ้โห เตะทีสอง เก่งว่ะ อือหือ อือหือ แบลมแลม เดี๋ยวค่อยๆเล่นดีกว่า ประตูนี้เป็นไง
Won't open without the code.
โค้ดดอ ยังต้องการรหัสเข้าประตู โอ้ฝั่งนู้น ตัวนี้เดือนเดียว เก็บ สี่ ถอยถอย ไม่ให้ อย่าไปอยู่ในวง
No freaking way.
อย่าอยู่กลางวง อย่าอยู่กลางวง อือหือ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 อือโอ้ Land of the Prairie Mentis อ้าว โอชาย โอ้โห ได้สอง Trophy เลย โอชาย เด็กโต เด็กแก่อย่างเราสิไม่ว่า เจ็ดสิบสี่ละ โอ้โห หมดละ มา หมดก็หมด ว่ากัน เหลือสอง อัปเกรดไหมอ่ะ เหลือหนึ่ง มา ไม่ไม่ ไม่มีทาง ไม่มีทางที่เราจะได้เล่นต่อ จบกันครับ game over ที่อายุเจ็ดสิบสี่ โอ้โห อ๋อ เหรียญหมด คุณจะสูญเสียทุกสิ่งอย่างที่ผ่านมา เรียบร้อย เป็นอันว่าเรารู้จัก Kung-Fu แล้ว I know Kung-Fu พูดแบบคีโนรีฟในหนังเรื่อง Matrix ต้องใช้เวลาอีกยาวนาน แล้วเจอกันใหม่ครับ